มาลาเสนาภิกันตาเตวิชาะะโโตาถา,า,าภูโภตวตาตปามักะลลงสุตวาพุทธศาสสังนะวิตรา,าเคหิปกาโมนิสาวลุปมมิอิชยุงสัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายสัจฉิโนมัทติสาพปเทหิสาวกาเจชานิสุตาติอเสวนาสามภารา,านังปฏิตาและจเสวนาปูชาจับปูชานียนาอิตมังคารมุตตมังปฏิรูปะเถสวาโสจับปุเพจักกตะปุญญาตาอัตตา สัมมาปาณิธีจะเอตัมมัคลรมุตตมังคาหุสัจจะจะสิบปัญจะวินัยโยจะสุปสิคริโตสุภาสิตาจะยาวาจะเอตัมมัคลรมุตตมังมาตาปิตุอุปันฐานะปุตตาธาราสัสังฆาหูอาณากลาจะกกรรมันตาเอตัมมัคลรมุตตมังธานะจะธรรมจริยาจ่ากาตะยาตะกาณจะสังฆาหูอนาวชากกรรมันต์อตัมมัคลรมุตตมังอะระตีวีรตีปปามาชาปานาจะสัญโมอปาทา อัปามาโทจารธรมเมสุเอตังมังคลามุตตมังคาราโวจานิวัตโตจาสันตูถีจากตันยุตากาเรนะธรรมะสวัสงเอตังมังคลามุตตมังคันติจาโสววจาสตาสมานะนะจารทศนังกาเรนะธรรมะสากะชาเอตังมังคลามุตตมังตาโปจัารามะเจริญจารอาเยสัจจานาทัศนังนิพพานาสชิกิริยาใจเอตังมังคลามุตตมังพุทธาสาโลกะธรรมเมหิจิตตังยสสานักัมปติ อโศกังวีราชังเขมังเอตัมมังคลลบุตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพะธามะปราชิตาสัพพาธาโสติคัจฉันติตันเตสังมังคลลมุตตามันติยังกินจีวิตังเอถาวาหุลังวาสเกสุวายาตนางปณีตังนะโนสัมังอาทิตตถาคาเตนะอีธรรมปิภุเทตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวันติหัวตูขยังวิรคังอมันตังปณีตังยะทาสักขาสกัยมุนีสมาหิตโตนะเตนะธรรมเณนะสมันิ กินจีอิทัมปีทัมเมนะตนางปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวันติโอตุยังปุชาเตโหปณุมิสุจีสมาธิมานะตะเมกัญญามาโหสมาธินาเตนะสมโมนาวิเชติอิทัมปีทัมเมนะตนางปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุเยปุคละอัฏฐะตังปัสสัทธาจันตานิเตานิยุคานิโหติโหติเตนทกีเลยยะสุขาตัสสะสาวะคาเอเตสุทินานิมหาพานิอิทัมปีสังเคระตนางปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุ เยสุปยุตตามนตาสาธาเฮนานิการมิโนโคตตามาสาสะนำหิเตปเิปตาไมตาเวคายหราถามุธานิพุติมพุชามานาอิทัมปิสักเคระตัณงปณีตาเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุขีนาบุระนังนวังสัตนัตถิสัมภามวิรัตจิตายาติเกเพราะสัมิงเตคีนาพิชาวิรุหิฉันทานิพัตติทิไรหะยามปาธิโปอิทัมปิสักเคระตัณงปณีตาเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุตัตตาคบเบชิตังเสยโยยาใายังอิตาลาปชา อตาคันต,นตสัตโโปตัสสานิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันะโพนะมาโลสหะวะมุนะชิตังอปะชิตังกะยีลาตถารูปสัสชนตุโนภาสีตามีทางเตนะพุวันตาชานาตาปัสตาอราห์ตาสมมาสมุเทนะเอธาตุมเหมาอนุสักเวนามาปารมาปรายามาอิติกิริยามาปฏิปิ ภากาสัมปทาน,นีนามาตก,กาเห็นตูมาเนายะคาเห็นนามาอากาปะอากาลาปะดีวิตาเกนามาพิฐินิชานาขันติยามาปะพะโูปะตายามาสมาโนโนคารุยทา,าตุเมเหตตานาวาชาเนายะถาอิเมระมาอากุสลาอิเมระมาสาวชาัยเมทะมาวิญญูคาหิตาอิเมทะมาสมันตาสมาทินาอาหิตายะทุขัยะสังวตัตเติยธาตุเมเห นาวชาเขยยะถะยะถาตุมเหตอัตตะนาวช้าในยะถาอิเมทะมากุสะราอิเมทะมานาวช้าอิเมทะมาวิญญูปัสสาถาอิเมทะมาสมันตาสมาธินาหิตายสุขายะสังวันตติอันถาตุมเมเหอุปสัมปะชะวิหายเขยยะถาติอุปนิยติคิว่ตัมมะปามายูฉนุปานิตาสนาสันติตานาเอตังเยามวะเนเปขาโนปุญญานิกะยิราถาสุขาวะหานิ อุปนิยติคือวา่าตัมมะปามายังชลุป,ปานิตาสาระสันติตาไนาตัมพยายามระเนเปขาโนโลกะวิสังปะชาเฮสันติเปโขโยทากายะนะสัญญาโมวจายาอุทาเจตาสาตังตาสาเปตาสาสุขายาโหติยังชีวาม,มาโนประกาศโมติปุญญธรรมโมหวเวระขันติธรรมมาจาริงธรรมโมสุจินโนสุขามาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเสุจินเนนะ ทุขะติงคันฉันติธรรมมาจารีสัพเพสสังกรณีจายเฮติยถาปัญญายาปัสติอถานิพินทติทุเขสัมมาโควิสุทธิยาสัพเพสังกรณทุขะติยถาปัญญายาปัสติอถานิพินทติทุเขสัมมาโควิสุทธิยาสัพเพธธรรมานตติยถาปัญญายาปัสติอัถานิพินทติทุเขสัมมาโควิสุทธิยาอปนะกันธานามิเกทุตติยาอะหุตากิกาเอตัดคัญญายาเมทวีตังขันเหยียร เวสานาังยันติปภะาตาณิเวลานิจจา,ารามลุขะเจตยานิมนุษาพยาตันชิตาเนตังโขสารังเขมาเนตังสาร,าาาสารามุตมังเนตังสารามาคัมมาสภาทุขาปัมุจติโยจากพุทธจัจธรรมจัสรรมสจสังคจัจสาราังคโตจาตาริอยายะสัจจานิสมาปญยาปัสติทุกขงังทุกขะสมุปปาทางทุขะซาจตาิกรมังอริยะจากอาทันขิกังลุขปาาุปัสสะมะทาปัสสะ มะขามีานาเ,เ,เอตังโขงสานังเขมะเอตังสารามุตมะเอตังสารามะคัมมะสัพพะทุกขาปรมิตติอัิตีนังนะวะขามือยานัปปัิกังเขนะคะตังบุคคลไม่ค้นกำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ค้นมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาตีตามไปยินนะตังอปาตัญจะนะคะตังสิ่งโดยล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอาราไปแล้วและสิ่งที่ไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปนันใจโยธรรมังตาตาทาวิปัสสติอสังนิรังอสังกูปังตังวิธานมานุพโรุะเย บุคคลใดเห็นแจ้งรมปัจจุบันไม่ง,งียบงยไม่คข็งแครนในทมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นเพึงเจริญทมนั้นเนื่องเนื้อให้ปุโปวเถิดอาจเชว่ากิจาม,มาตามปากโกชยัยงไม่ร่างสูเวเพื่อทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครลงจะรู้ความตายในวันพุ่งน,นายีโนสองขาลรันเตนะมหาเสนีนำมัจุนาเพราะความเพียรกับมัจุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารน้มาตาพิงอ,อโหรันตามาตั้งทีตั้ง รังเวปันเทกันันโตติสันโตอาจิกาเตมุนีติผมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่กไกลชากทางกรรมาการคืนแล้วว่าผู้มีราตีนหนึ่งเจริญด้วยกการชนีแลชลาธรรมโมไม่หิฉลาังอนา,าติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงล้ความแก่เป็นไม่ได้พิจาริธรรมโมไม่เหิ้ยพิาถิงอนา,าติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไม่ได้ <S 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 มรณะธรรมโมไม่หิมรณะอนาติตาเรามีความแตก ความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สาเพหิเมปิเยหิมะนาปิหิมนาภาโมวินาภาโมนะจารเวมเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพัดพาจากของเราของเจริญใจทั้งหลายเราพวงกรรมมาสาโกหิกรรมทายาทกรรมมโยนิกรรมมพันธุกรรมมาปฏิสาราเรามีการไปขอของตัวมีกรรไปพูดให้ผลมีเรรมเป็นแรงเกิดมีการไปพูดติดตามมีการไปที่เพื่ออาศัยยังกรรมังกะลีสามีกะลยาลังวาปะปะกังวา ศาสตร์ทายาทายาทาภรวิสา์นี้เราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวัลอัมเหหิอภิห่างประจาเวคีตับพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเดินทุกขปาตาจันนิทุกขพิยาปาตาจันนิพิยาสงกปาตาจันนิสงการหนุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวัตจะอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปตังสัพเพเทวทุกขท่านตูสัพพะสัมปติจิรญาทานัังทนตุสัทธายาสี่ังรัะขันตูสภะ พาะวนาเทวตาของลูกค้าเสดุเทวตาคตาสเปรุทธาลับปตาสัจติการนาจัยยังพลังอรหัหตานาจติเชนากขันคานันติสัพโซยาเทวตาสันติวิหาราี่นี้ถูกเป็นคาเลตุวะที่คาเลติหิติหิงตาธรรมะทธานี้นะเพราะว่าถูกบูชิตาสุตติหิกลโตเตถาวิหารมัทเรเถราจามัญชานาวกาจังพิฆวะซาลามิกาธนาปฏิอุปสสกาขามาจากเทสานิขามาจากอิสราสัพ ปานะพูตาสุกิตาปวันตุเตชลาพุชัยเยปิจัตัถสัมภาวะสังเสทาชาตาอัทาวะปปาติกานิยานิกังธามาวะลังปฏิจเตสะเพปีทุกขะสาวาโลตุสังขยังขาตุจีรังสตังธามโมธามาธาราจากปุกะลาสังโฆคำตูสัมมะสัมมาโควะอัถายะจักหิตายะจักตัมเหรักขันตุสัทธามุสัพพิธามาจาริโนพุทถิ่ปับสปปุไนยามาธมเมอริยาปุตเต กุญญสิธานีกาตาสัตยาณญานีกากตานิเมขอสาทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุตที่ข้าพเจ้าได้ทำบัดน,นี้แต่จะจจบพระคินงองโหตุสันตานาตาปามานา,าและแห่งบุตทั้งหลายอยื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณาวันตายาวบหงมาตาปิตายโยคือชนเราใดเป็นที่เผูมม้มีผู้มีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นพิธาเมจาระปญาธีทาวา อันเยมาชาตาเวริโอที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไ,ม,ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นจางสัตตาติทันตีโลกาสมิงเตภูมาจัตุโยนการามีเวนตั้งตั้งอยู่ในโลกเกิดในภพสามเกิดในกำเนิดสี่ปัจเจกะจัตุโวกาลาสังสาร,รตาเพราะว่าพระเวมีขันห้าและขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปติธานมเมสัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนดุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตยสยะ ขอสัรงนั้นจงอนุโมทนาเถิดเยจีมังนะปะชาณติก็สั่งเรได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เทวานี้สั่งนิเวทยุ่งขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งใจสั่งเรนั้นนนยาที่นาณปุญญาณอนุโมทนาเหตุนาคือเหตุเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วสเพสตาตาสถานของตุขอสัตว์ทั้งพวกจงอย่ามีเวรเอาเวลาสุขชีวินุอยู่เป็นสม่เสมอเถิดเขมาบัดท่าจะปองโปตูและจงถึงทางอันเกษมเถิด เตสาสาสิชาตั้งสุภาขอความหวังอันดีของสารแล้เจะสของเดชเถิดด้วยนุภาพแห่งสัจจาทิ่างนุภาพแห่งความเพียรและนิสงฆ์แห่งการบูชาพระตัตนนาตายด้วยการสาธยายบทส่วนม,มนพระสูตรพระปาริณและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่้าพเจ้าขอให้คนจะทุกข์ไม่ร่ำรวยขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทุกเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมณฑลธรรมมะเหล่านี้ เมื่อหลวมทานานาปรมนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพอดีปีหน้าโดยมรดณีทีสมเด็จพระยาณสังรวัรบังวันนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น้นที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยนุภาพแห่งความดีและข้ามมงคลในฟ้าคาถาต่างๆขอสมงเดชศักดิ์สิทธิบุรการเชิญ